นี่ไงก็เลยถึงถามว่าใช่
หูยงั้นอย่างงี้ก็พักแป๊บนึงกินข้าวก็ไปล้างเครื่องก็ได้เลยอ่ะโห
ก็ถึงถามว่าใช่ตู้ตัวเองหรือเปล่า เออ
เฮ้ยได้ค่าเคดูสิได้ป่ะ
นึกว่าตู้คนอื่น
อืม
นะ
ค่าเคต้อง1,137ถ้าคิดดูกันเดี๋ยว
ปรับสิ
โห หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน อุ้ย อ๋อค่าเคตอนแรกหนูก็บอร์ดตัวนี้เสียเปลี่ยนค่าเคไม่ได้ อันนี้เอาให้เป็นศูนย์ ขาดทุนมาตั้งนาน300โอเคถ้าปรับได้แล้วก็ชื่นใจแล้วพรุ่งนี้ก็เอาน้ำมันมาใส่ โอเค
ตู้ตัวเอง <laughs> ไม่รู้ว่า
นี่
ปรับได้ไม่ได้
เอ้าไม่ก็ตอนนั้นถามพี่สมพรไงวิดีโอคอลไม่ได้
ค่ะ
คุยกับใครแล้วไงแล้วก็โทรเขาก็นี่เขาก็บอกกดนี่ก็กดไม่ติดไม่มีอะไรเลย